DoubleBlue สุดยอดแบรนด์อาหารเสริมฟื้นฟูไขข้อกระดูก นำทัพคว้ารางวัล Best International Business Award สองพันยี่สิบสอง เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ชมรมการส่งเสริมพัฒนาเยาวชนและนักธุรกิจสู่สากล จัดงานมอบรางวัลสุดปังเพื่อมอบแก่นักธุรกิจนักบริหาร และเจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจอย่างยั่งยืน ภายใต้มาตรฐานคุณภาพที่ดีและเป็นที่ยอมรับในระดับสากล กับรางวัล Best International Business Award สองพันยี่สิบสอง ณ ชั้น สาม ศูนย์การค้าซีคอนศรีนครินทร์ และหนึ่งในนักธุรกิจนักบริหารและเจ้าของแบรนด์ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือก และพิจารณาจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในหลากหลายสาขาอาชีพ ให้เข้ารับรางวัลดังกล่าวในสาขาสุดยอดแนวคิดและนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ไทยยอดเยี่ยมแห่งปี คือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสุดปังด้านการฟื้นฟูไขข้อกระดูกแบรนด์ DoubleBlue ที่มาในรูปแบบของไฮบริดแคปซูลสองชั้น เจ้าแรกของประเทศไทย ภายใต้การบริหารงานและควบคุมคุณภาพโดยคุณวีรชาติ งามยิ่งไพศาล ซี อี โอ บริษัท เจ เค Innovation จำกัดค่ะ
สวัสดีครับไนท์นะครับวีรชาติงามยิ่งไพศาล ซี อี โอ DoubleBlue ครับ วันนี้มารับรางวัลสุดยอดแนวคิดนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ไทยแห่งปีครับ เราดีใจมากเลยครับที่สิ่งที่เราทำคิดค้นแล้วก็ตั้งใจเนี่ยมีคนเข้าใจมองเห็นคุณค่าของมันครับ ของ DoubleBlue นะครับเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการรักษาแล้วก็ซ่อมแซมไขข้อกระดูกแล้วก็เอ็นกล้ามเนื้อนะครับ
ทำไมถึงคิดที่จะทำเอ่อผลิตภัณฑ์ที่ออกมาแนวเกี่ยวกับสุขภาพอะคะ
สุขภาพทุกวันนี้เป็นสิ่งเดียวที่เงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนทุกคนก็ยังต้องรักสุขภาพอยู่ดีฉะนั้นการดูแลตั้งแต่วันนี้มันก็ทำให้ในวันข้างหน้าและอนาคตของเราเนี่ยใช้ชีวิตได้ดีคล่องทุกสิ่งอย่างก็จะดีหมดเลยครับจริงๆเราเริ่มคิดค้นตัวนี้นวัตกรรมแนวทางของเราเนี่ยมาจากการทำงานของร่างกายมนุษย์เป็นหลักครับ
อืม
ไม่ว่าจะการดูดซึมของกระเพาะและลำไส้มันทำงานสัมพันธ์กันยังไงนะครับเราถึงทำให้มีระบบไฮบริดแคปซูลขึ้นมาเพื่อเป็นการดูดซึมสองครั้งต่อหนึ่งเม็ดแล้วก็มีระบบการดูดซึมที่ดีกว่าแล้วก็สูญเสียน้อยที่สุดเท่าที่เคยทำเป็นอาหารเสริมมาเลยครับไฮบริดแคปซูลเนี่ยต้องบอกว่าร่างกายมนุษย์เราเนี่ยกระเพาะอาหารดูดซึมสารอาหารจากของเหลวเท่านั้น
อืม
ถ้าเรากินอย่างอื่นเข้าไปเขาก็ต้องย่อยก่อนเพื่อให้อ่าเป็นของเหลวนะครับฉะนั้นด้านนอกของเราเนี่ยจะเป็นเป็น oil เพื่อที่จะให้เข้าไปสู่กระเพาะแล้วดูดซึมได้ทันทีส่วนด้านในที่เป็นเม็ดไฮบริดเนี่ยจะลงไปที่ลำไส้แตกตัวอีกครั้งหนึ่งที่ลำไส้เล็กแล้วก็ดูดซึมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่งครับ
จริงๆแล้วตัวผลิตภัณฑ์น่ะค่ะทานได้ตั้งแต่อายุเท่าไรถึงเท่าไรยังไงคะ
จริงๆทานได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ออกกำลังกายฟิตเนสนักกีฬานะครับทานได้เลยไม่ต้องรอเจ็บป่วยหรือว่าไม่ต้องรอเดินไม่ได้เจ็บมีเสียงข้อเข่าเนี่ยไม่จำเป็นเลยครับ
อืม
เรากินได้ทุกวันเลยหลังอาหารเนี่ยทานเช้าเย็นได้เลยครับ
feedback เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
feedback ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาคนที่ออกกำลังกายหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอาการด้านไขข้อการเดินเหินไม่สะดวก feedback ดีมากๆเลยครับ
อืมก้าวต่อไปเราวางกลยุทธ์ในการตลาดการประชาสัมพันธ์ของสินค้าเราไว้ยังไงบ้างคะ
เราเชื่อว่าเมื่อของดีจริงๆพอกินแล้วเห็นผลเขาก็จะเกิดการซื้อซ้ำและบอกต่อผมเชื่อว่าการบอกต่อของผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์จริงๆจะมีผลและมีประสิทธิภาพมากที่สุดในการ ในการให้เขารับรู้ว่าสิ่งนี้ดีหรือไม่ดีครับ
อันนี้ได้มีการมองตลาดเพื่อนบ้านไว้บ้างยังคะ
ก็จะมีอ่าประเทศเพื่อนบ้านแล้วอาจจะมีพวกอ่าอ่าดูไบอะไรอย่างงี้ไว้ครับจะมีฮาลาลในในในล็อตต่อมาเพราะตอนนี้เราได้อย.ได้อะไรเรียบร้อยแล้ว
อืม อืมคาดหวังกับการที่จะนำสินค้าออกต่างประเทศมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ คาดหวังในระดับที่อยากให้เขารู้ว่าผลิตภัณฑ์ไทยเนี่ยมีคุณภาพสูงมีคุณภาพดีที่ต่างชาติยอมรับมากกว่า
อืม
อยากอยากให้เขารู้สึกว่าของไทยดี
ค่ะ
มากกว่า
ณปัจจุบันตัวผลิตภัณฑ์มีการจัดจำหน่ายทางช่องทางไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ของเราก็จะมีใน ไลน์ แอดของเรานะครับแล้วก็ Shopee Lazada ครับผม
อืมสุดท้ายอยากให้ฝากช่องทางการติดต่อสักนิดหนึ่งสำหรับผู้ที่สนใจอาจจะไปติดตามในเรื่องของโปรโมชันเว็บไซต์เบอร์โทรศัพท์อย่างเงี้ยค่ะ
ได้ครับก็เข้าไปที่เพจ DoubleBlue Thailand ได้เลยนะครับมี Facebook มี ไลน์ แอดนะครับ Shopee Lazada search หา DoubleBlue เจอหมดเลยครับ
เชิญชวนคนไทยมาสุขภาพดีกับผลิตภัณฑ์เราหน่อยค่ะ
สุขภาพนะครับไม่ต้องรอแก่ไม่ต้องรอเจ็บป่วยทานวันนี้ดูแลวันนี้แล้วเราก็ดีไปเรื่อยๆยาวๆใช้ชีวิตกับครอบครัวคนที่รักแล้วก็ทำงานในทุกอย่างจะราบรื่นไปหมดเลยครับ